อร่อย แป้งหอมมาก แม่กลับมาขายก่อน แม่มุ้ยอย่าเพิ่งเลิกขาย มาค่ะทุกคนนะ นี่ได้มาแล้วนะ ของแม่มุ้ยใช่ไหมแม่มุ้ยนั่นแหละเราติดปากเรียกแต่แม่มุ้ยนะคะ แล้วก็นะคะร้อยเท่าไหร่เนาะ198ใช่ไหมคะ น่าจะเป็นรอบสุดท้ายเนาะที่เรากดทันเนาะนึกว่าจะไม่ได้แล้วทักไปถามแอดมินว่าอุ้ยที่กดไปยังได้กินอยู่ใช่ไหมคะได้อยู่นะอันนี้ก็2วันแล้วนะคะได้มาเมื่อวานนะคะก็เอาเข้าตู้เย็นไว้เลยนะคะ แล้วก็ วันนี้นะคะช่วงเย็นๆนี่แหละค่ะก็เลยไหนมาลองทำดูซิแป้งโมจิใช่ไหมคะ แป้งโมจิเนาะ อยากกินนะคะอยากกินมากเลยเห็นคนเขารีวิวกันเยอะ เห็นคนเขารีวิวกันเยอะมากเลยนะ เนี่ยก็เท่ากับว่าเราใส่ตู้เย็นไว้ประมาณ2วันเนาะ2วันเนาะเดี๋ยวสิ อันนี้เขาจะมีถุงมือให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น แป้งอะไรนะ แป้งอันนั้นมันนั่นแหละ <laughs> ไหนดูซิ เราจะได้กินไหมเราจะแบบว่าเป็นเหมือนเขาไหมลองดูนะคะ ลองเมืองพี่น้องลองเมืองค่ะ อุ้ย กับว่าติดดิล่ะ กับว่าติดดิล่ะค่ะพี่น้อง ทำไมไม่ติดอ่ะไม่เห็นติดเลย เนี่ยแช่ตู้เย็น2วันค่ะได้รับสินค้าช่วงบ่ายๆช่วงบ่ายๆของเมื่อวานนะคะ แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้เลยค่ะ แช่ตู้เย็นไว้แบบนี้ นะคะแล้วก็เนี่ยเลยเนี่ยตอนเย็นเนี่ยค่ะ4 โมงกว่าๆนะคะก็ออกมาไม่ได้นวดไม่ได้อะไรเลยแบบนี้เลยค่ะ นี่ แบบนี้นะคะว้าว แล้วก็อันนี้องุ่นอะไรก็ไม่รู้ อะไรคัดๆสักอย่างนี้เลย นี่เราก็ห่อแป้งโมจิแบบนี้นะคะว้าว ไม่เห็นจะยากตรงไหนเลยแล้วก็อย่างนี้ค่ะ นี่กินเลย อร่อย แป้งหอมมากแม่กลับมาขายก่อน แม่มุ้ยอย่าเพิ่งเลิกขาย อร่อยมากเลย แป้งแม่หอมมาก แป้งแม่เหนียวนุ่ม ยืดดีค่ะ จริงๆอยากได้สตรอเบอรี่ด้วย แต่ว่าหาซื้อไม่ได้ค่ะ อร่อย ส่วนตัวอร่อยนะคะ ไม่ติดมือ แป้งไม่ติดมือเลย ปั้นง่าย ตัวแป้งทำมาดีมากเลยค่ะ อร่อย